นอนอยู่ฝันว่าเลขออกแล้วออกแล้วพะนะ
เออ
เออ
อันออกตัวใดล่ะ
ตาม
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็หลายคันแท้
มาเลยเว้ย
อ่ามาแล้ว
ขอจะคันได้ไปหยัง
ว่าบ่สำบายนางงาม
อืม
เออใครแน่แม่เอ้ยพ่อตาจังนั่งตัว
แค่นี้ อ่า มาแม่ว่าอ่อยเฟินฟังกันเร็ว
พ่อว่า
เอาวางได้กว่า
ฝัน
ด่วนเลยครับผมด่วนเลยนี่
ฝันว่าเลขออกแล้วออกแล้วพะนะ
เออ
เออ
อันออกตัวใดล่ะสิบเจ็ดพะนะ
เออ ออกตัวเก่า
บาดก็เรียกหัวเลขมาเบิ่งว่าเจ้าของซื้อร่องสินะ
เออ
อืม
อันนี้ตะเลขเก็ดมองกล้องอยู่บัดตัวตัวตัวเงินเจ้าของบ่ลงแม่นเนาะภาพ
เออ
อืม
บาดก็เลยเอาปากกามาเขียน ให้เป็นสีให้ตัวละสิบบาทนะ
เออ
อืม
มาเขียนทีหนึ่งแล้วมาเขียนศูนย์แต่ว่าเป็นปากกาสีแดง
อืม
มาวงไว้
นั่นละมันออกแล้วสีแดง
เออเขียน เขียนแล้วก็เขียนเขียนสิบแล้วก็ข้างบนเพิ่นเป็นอันมันเลขที่เจ้าของตัวใดกว่าสองสองสองเจ็ดเนาะ
เออ
เออเลขที่สองเจ็ดข้างล่างเห็นแตะเก็ดตัวเก็ดตัวเดียวมองกล้องห้วยกูก็คือว่าลงโตเงินวางสิมันก็เลย
ใบที่ผู้ใดแม่
ก็เลยไปอืม
มาที่ไปภาพสองเจ็ดอ่า
ก็เลยไปเขียนอืมเอาปากกาไปเขียนเป็นหนึ่งศูนย์มานะสิบบาทนี่เป็น
อืม
เจ้าฝันเกี่ยวข่อยกันบ่ลูก
เป็นสิบบาทไหม
หือไม่แต่
อืม
เขียนลงไหมเป็นสิบบาท ออกแล้วอันเจ็ดหนึ่งพะนะกับสองหาพะนะภาพ
อืม อืมเจ็ดหนึ่งกับสองหาเอาตกลงเอาที่
เออ ในความฝันไหม
ในความฝันสรุปนี่ คือเลขอีหยังที่มันออก
มันออกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เออสิบเจ็ดเลขออกแล้วสิบเจ็ดกับสองหาวางสี่วะว่าสอง
ไม่รู้ไม่ออกเฮ็ดหยัง
อืม
ตรงสิหรอ
สองตัวเนาะอืมนะครับ มาด่วนพอดี
โอ้ว่าตายจังยังยังวันนี้
อืมนะครับไม่แต่ฝันด่วนนะครับผมเนาะอืม
มันทันละฝันเท่านั้นล่ะ
เป็นฝันด่วนเป็นฝันเออ
เอาเจ้าคือถามบ้านเลขที่ข่อยเงินแม่
เนี่ย
ทีมึงกับเจ้าฝันมันเลขไม่หันเขียนไม่หันมันเป็นสองเจ็ดกับ
มันเป็นสองเจ็ดเอาสี่มันมีหนึ่งศูนย์ทีเนี้ย
เออ อืม
สิบบาทมาหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองห้า
อืม แต่ว่าปากกาสีแดงว่ะ
แล้วก็สองเจ็ดสำนันละ
อืม
ที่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 ในในความฝันเพิ่นนะ
ความฝัน
อืม
โอ้เลขออกเลขสิบเจ็ดเขาสองหาไปว่าซั่นนี่กูตัวก็มันเอาใบบิลเลขมาเบิ่งห้วยกูบ่ลืมกูกูลืมลงโตเงินตอมนะก็เลยไป
อัน อืม
มา
อืม
เขียนสิบบาทเนี่ย
นี่ล่ะนี่ล่ะจะเอามาให้อยู่นี่เงิน
อืมไม่ไม่หรือไม่ภาพตัวใดดัง
ย่าปานหางวาวได้ลูก แต่ว่า
ฮะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นที่ที่เราเห็นเห็นกันไหม
นี่
เลขยังยัง
อหย่างนี่
สองหาสองเกตมีเมิดได้แม่แต่ศูนย์เจ็ด
แม่ม
อืม
เจ็ดศูนย์มีเมิด
โอ้ยมีแต่มีแต่นู่นเนาะ
เออ
ประตูเนาะ เออ
อันนี้อัน
อะไรบ้าง
บ่ท่านเอาตัวกลับเด้นี่นะ
เออน้ำมาร่วมปะอืม
บ่รวมตัวกลับนี่
เอาอะไรบ้างมึงเอา
เอาวันที่นี่ เอาซ้ำนี่นะนะครับผม
สามศูนย์สามแปดเจ็ดศูนย์
อ่ะวันที่นี่ครับผม นะครับครับแม่แต่แล้วเนาะเดี๋ยวจะไปหาคุณพ่อท่องแลครับผมพ่อท่องแลเป็นมีหยังไงบอกให้ฟังเนาะพ่อท่องแลไปที่นี่นะครับ โอ้ไกลหน่อยกระต่ายไปที่นี่กลับมาหลังบ้านก็เห็นคนนะกระต่ายก็อยากกินน้ำเขานะฮะเอาพ่อสวัสดีครับผม
ดีจ้ะ
เอาเบิ่งหันไม่แต่ไหมว่าความฝันเพิ่นเอาไปตื่นเพิ่นเพิ่นฝันมื้อเช้าบ่เพิ่นว่าฝันว่าเลขออกแล้วฝันว่าเลขออกแล้วบัดนี้เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ฝันเมื่อ ฝันเมื่อคืน
เออบัดที่นี่ในความฝันเพิ่นนี่มี10มี25มี27แล้วก็17ที่เพิ่นฝัน คือว่าไง มันอยู่ในหันไหมอ่า
ฝันว่ามันออก
เพิ่นว่าฝันว่ามันออกแล้วออกแล้วออกแล้วบัดนี้
ตัวใดเห็น
ก็นี่แหละเพิ่นว่า 17บัดนี้17กับ2หายเลยประมาณนี้แหละแล้วก็มี10แล้วก็มีมี27นี่แหละซ้ำนี่แหละที่เรา
สิบเกต คันฝันว่ามันออกนี่
อืม
ออกอีหลีพอเคยฝัน
อืม นะครับ
ถืออีหลี
โอ้
เฮ้ยแต่ว่า
เอาเจ้าฟ้าวฟ้าวฟ้าวผู้จำเบิ่งแต่ก็สิท่านบ่ล่ะ
แต่ว่า แต่แต่แต่ว่าหนึ่งเกตก็งาม
แม่นแม่นแม่นสิท่านบ่สิท่านบ่ล่ะ
ท่านอยู่ดอกคันเอาเอาท่านกับท่านเด้อพี่น้องคอยลำเรื่อยๆสวัสดีจ้ะ
เอาโอเคโอเค โอเคครับผมสวัสดีครับ
แล้ววันที่หนึ่งเด้อ
โอเคครับผมไปครับ โอ้ไกลหน่อยตอนนี้แม่